ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์ yasothara มาอยู่ที่บ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะอาจารย์มาอยู่ที่บ้านก็ ช่วงเย็นเนี่ยนะคะก่อนที่จะออกไปที่ตลาดเนี่ยนะคะก็ทำการได้อ่านหนังสือนะคะทำการอ่านหนังสือโน่นนี่นั่นแล้วก็เกิดความสนใจในมิติอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ อาจารย์ก็พยายามที่จะอธิบายนะคะในแต่ละเรื่องราวนะคะในแต่ละประเด็นในแต่ละมุมมองในแต่ละอย่าง ที่ มันเกิดขึ้นในชุมชนและก็สังคม จนมีการสืบทอด นะคะมีการสืบทอดมีการสืบสานมีการสานต่ออย่างต่อเนื่องจากยุคกลายเป็นสมัย ตั้งแต่อดีต นะจนมาถึงปัจจุบันกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ย ก็ยังมีการสืบทอดสืบสานนะคะในสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ ไม่น้อยเลยนะคะเนาะ ค่ะมาต่อกันนะคะ นะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะพูดนะคะหรืออธิบายหรืออธิบาย ในเรื่องเรื่องหนึ่งให้ จบลง ในคราวเดียวได้อาจจะมีบางประเด็น ที่เกิดความสนใจอาจจะมีบางประการที่ยังเป็น แหล่งองค์ความรู้แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นการตั้งข้อสงสัย แล้วก็ถามต่อเพื่อให้เกิดความกระจ่างแล้วก็ยัง ถือว่าเป็นแนวทางนะคะในการพัฒนาต่อยอด วิชาการ ในสิ่งที่มีอยู่แล้วก็เป็นอยู่เนี่ย นะให้มีการ เจริญเติบโตหรือมีการเติบโตในวงวิชาการได้ ดังนั้นบายศรีถาดนะคะหรือบายศรีหรือเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นของ กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยในแถบอีสานใต้เนี่ยนะคะ ซึ่งแถบอีสานใต้เนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะยกเอาจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษเนาะ เอาเท่านี้ก่อนนะคะสามจังหวัดเนี้ย มีพรมแดนนะคะอุบลราชธานีนะคะบางส่วน ที่มีพรมแดนในการติด หรือสัมพันธ์กับอาณาเขตนะคะ ของ ประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือราชอาณาจักรกัมพูชา โดยมีเทือกเขาพนมดงรักเนี่ย เป็นภูเขาไม้คานที่ถือว่าเป็นเขตแดนสำคัญ ซึ่งอดีตเนี่ย นะคะก็ก็ถือว่าในดินแดนแถบภาคอีสานเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็น พื้นที่อยู่ภายใต้การปกครองแห่งราชอาณาจักรของโบราณ หลายยุคหลายสมัยจากการที่เราเห็น มีการสร้างปราสาท มีการสร้างอโรคยศาล นะฮะ แล้วก็มีการสร้างคูน้ำคันดินแล้วก็มีเส้นทางโบราณ ซึ่งเส้นทางเหล่านี้จากการ ศึกษาแล้วก็จากการที่อาจารย์ได้วิเคราะห์ความคิดส่วนตัวนะทัศนะส่วนตัวเนี่ยอาจารย์คิดว่าจริงๆแล้วกลุ่มมนุษย์เนี่ยมีการอาศัยอยู่ในแถบเนี้ยมาหลายยุคหลายสมัยแล้วแหละ พอเวลาเกิดเป็นเขตเป็นแดนเป็นรัฐเป็นชาติมีการควบคุมมีการดูแลมีการปกครอง มีระบบโครงสร้างที่เป็นการเมืองการปกครองขอบเขต ต่างๆแล้วก็ มีการพัฒนาการว่าใครเป็นผู้นำในยุคนั้นที่มีอำนาจ แล้วก็ในแต่ละยุคนั้นนะคะมีการสั่งสมวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมศาสนาคำสอน กฎบัตรกฎหมายบ้านเมืองมีการ ปฏิบัติร่วมกันอย่างไรใครเป็นใหญ่ลักษณะอย่างนี้ จนกลายมาเป็นการประดิษฐ์อักษรมีการประดิษฐ์ศิลปะวิทยาการมีการประดิษฐ์ดนตรีทำนองเสียงเพลงซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ามนุษย์เกิดมาในโลกเนี่ยไม่สามารถอยู่เงียบๆได้หาอะไรทำตลอดนะฮะมนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยถือว่าเป็น เป็นสัตว์ที่แปลก เป็นสัตว์ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือหาอะไรทำตลอด ที่เราได้เห็นภาษานะภาษาต่างๆบนโลกเนี่ย ความรู้ต่างๆบนโลกเนี่ยภูมิความรู้ต่างๆบนโลกเนี่ยมรดกต่างๆบนโลกที่มีการถ่ายทอดถ่ายเทสืบสานสืบต่อสืบอะไรต่อมาเนี่ยนะไม่ว่าแต่เป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมอักษรภาษาเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกายอาหาร นะจารีตคำสอนประเพณีต่างๆฐานคติลัทธิความเชื่อต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่ มีการพัฒนาเกิดขึ้นมาจากระบบความคิดของมนุษย์ทั้งสิ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่สามารถมารับใช้ นะคะมารองรับ แล้วก็มาดูแลมาคุ้มครองมนุษย์อีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นสภาวะความคิดเป็นจุดเริ่มต้นและก็การสร้างสรรค์เป็นตัวรองและก็เพื่อมาอะไรคะเพื่อมา support ตัวมนุษย์เองจากสิ่งที่มนุษย์สร้างและก็สิ่งที่มนุษย์คิด เนี่ยฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเนี้ยคิดขึ้นมาเพื่อมารับใช้ตนเองพัฒนาขึ้นมาเพื่อมารับใช้ตนเอง ไม่ว่าแต่จะเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมหรือประเพณีความเชื่อพิธีกรรมศาสนาก็แล้วแต่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ถูกสั่งสมถูกพัฒนาการตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจนกลายเป็นระบบโครงสร้างที่เราเห็นว่าเป็นความรู้ประวัติศาสตร์นะครับความสำคัญประเพณีวัฒนธรรมศาสนา นะวิชาต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นและก็สร้างขึ้นมานั่นเอง นะคะเนาะอันนี้อาจารย์ก็จะอธิบายเป็น การเกิดขึ้นนะคะหรือความเป็นมานะคะของนวัตกรรมต่างๆบนโลกดังนั้นอาจารย์ได้มาทำการศึกษาในเรื่องของ พุทธนวัตกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับบายศรีเนี่ยของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยว่าบายศรีเหล่านี้นะคะมีฐานคติในด้านของการเสริมสร้างและก่อให้เกิดความมั่นคงที่มีต่อการดำเนินชีวิตของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรอย่างไรนะครับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะไปทำอาหารเดี๋ยวไปช่วยคุณแม่ทำอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวเราประทานอาหารเสร็จโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาไลฟ์ต่อนะคะเพื่อที่จะมามอบความรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ไปศึกษาอาจารย์ได้ไปเขียนบทความตีพิมพ์เขียนผลงานตีพิมพ์หรือไปวิจัยต่างๆเนี่ยนะคะอาจารย์เจอความรู้อะไรแล้วก็อาจารย์มาพูดนะคะ ในแนวไหนในลักษณะอย่างไรเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยที่ได้ติดตามอาจารย์อยู่เนี่ยก็จะได้เอาไปเป็นบรรทัดฐานหรือสามารถคำนวณคิดวิเคราะห์นะคะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรจากสิ่งที่อาจารย์ได้ทำการศึกษามาแล้วนั่นเองนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะนานาสาระท้องถิ่นมรดกภูมิปัญญา มรดกภูมิปัญญานะคะที่ สามารถมองและก็สร้างคุณค่าได้จากสิ่งเหล่านี้นะคะผู้บรรยายโดยอาจารย์ yasothara siriphaprapagon กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ